สวัสดีค่ะ สวัสดี สปป.ลาวเนาะ มื้อนี้เจ๊ตาจะมาวางลาวพัฒนาเด้อค่ะ สี่เซียน อย่าพลาดกันเด้อพี่น้อง มื้อแลง 2 ทุ่มครึ่งเนาะ มาติดตามแนวทางกัน ขอให้โชค ขอให้หมานกันทุกคนเนาะ ลาวพัฒนา 2 ทุ่มครึ่ง ไปติดตามแนวทางของสี่เซียนกันค่ะ จ้า มื้อนี้แนวทางของเซียนหนุ่ม รัฐบาลลาวนะคะ รัฐบาลลาวออกเด้อค่ะพี่น้อง ของเซียนหนุ่มวันที่ 16 เข้าตัวรูดค่ะพี่น้อง เข้า 0 เนาะ ตัวรูดของเพิ่น ของเซียนหนุ่ม จับตามองค่ะพี่น้อง ตามกันต่อเนาะ มื้อใหม่มื้อนี้วันที่ 18 เนาะค่ะ มีของวันที่ 16 เด้อค่ะ ของเซียนหนุ่ม ไปใหม่ค่ะพี่น้อง เซียนหนุ่มเนาะ ลาวพัฒนา ขอบบุญขอบคุณเซียนหนุ่มเด้อค่ะ ที่เอามาวางแนวทางทางช่องของเจ๊ตาพารวยเนาะค่ะ ไผชอบก็จัดค่ะ แคปหน้าจอ บ่ซั้นก็เขียนไว้เนาะ เซียนหนุ่มลาวพัฒนา วันนี้วิ่งรูดของเพิ่น 3 กับ 4 เด้อค่ะ สองตัวหกหางเนาะ 38 39 30 48 49 40 ค่ะ เบิ้ลของเพิ่นก็จะมี 33 กับ 44 ค่ะ ตัวเน้นตัวเจาะ 38 ค่ะ สองตัวเนาะ 30 48 40 ค่ะพี่น้อง จับตามอง ไปเที่ยวลาวกันมื้อแลงเนาะ กับเซียนหนุ่มเนาะค่ะ สามตัวสี่หาง ก็จะมี 348 349 340 334 ค่ะ ลาวพัฒนาเนาะ ตัวเน้นตัวเจาะ 348 แล้วก็ 340 ค่ะ แคปหน้าจอค่ะ ชอบก็จัดเนาะ ของเซียนหนุ่มเด้อค่ะพี่น้อง มื้อแลง จั่งใดก็กราบขอบคุณขอบคุณเอฟซีเด้อค่ะ ที่เข้ามารับชม มาให้กำลังใจทางช่องของเจ๊ตาเนาะ ต่อไปจะเป็นของมาดามคำนวณค่ะ ของมาดามคำนวณเพิ่น เจ๊ใหญ่ใจสปอร์ต มาดามคำนวณ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ที่เอามาวางแนวทางทางช่องเจ๊ตา เลขเพิ่นก็หลุดเนาะ ก็บ่เป็นหยังค่ะ ไปต่อ มื้อนี้เอาใหม่เนาะ อันนี้วันที่ 16 ค่ะ เลขเพิ่นบ่เข้าเนาะ ก็ไม่เป็นไร ตามต่อเหมือนเดิมเนาะค่ะ นี่วันที่ 16 มาดูวันที่ 18 คือวันนี้เนาะค่ะ วันศุกร์ มาดามคำนวณ เพิ่นใกล้มาแล้วค่ะ ขอบบุญขอบคุณมาดามคำนวณเด้อค่ะ ที่เอามาวางแนวทางทางช่องเจ๊ตาเนาะ มาเบิ่งแนวทางของเพิ่น วิ่งรูดเพิ่นก็จะมี 2 กับ 5 2 กับ 5 ค่ะพี่น้อง สายวิ่งสายรูดอย่าลืมเด้อ ของมาดามคำนวณ สองตัวหกหางค่ะ จะมี 27 28 29 เนาะ 57 58 59 ค่ะ ตัวเบิ้ลเพิ่นก็ 22 55 เนาะ สามตัวสี่หางค่ะ ก็จะมี 257 258 259 225 ค่ะ ชอบของมาดามก็แคปหน้าจอค่ะพี่น้อง ตามต่อไปต่อมื้อใหม่ให้มีโชคมีชัยกันเนาะพี่น้อง ให้กำลังแรงใจกัน ขอบพระคุณเป็นอย่างสูง FC ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกคนเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆ ต่อไปจะเป็นของเลขล็อกกิ๊กเนาะ ล็อกกิ๊กวันที่ 16 วันพุธที่ผ่านมาของเพิ่นเข้าตัววิ่งตัวรูดเนาะพี่น้อง เข้าไป 0 เนาะ ล็อกกิ๊ก ขอบคุณล็อกกิ๊กเด้อค่ะ ที่เอามาวางแนวทางทางช่องเจ๊ตา ไปต่อค่ะพี่น้อง วันที่ 18 ของล็อกกิ๊กเนาะค่ะ วันที่ 18 ของล็อกกิ๊กให้มาแล้ว ขอบคุณล็อกกิ๊กหลายๆ เด้อค่ะ ที่เอามาวางแนวทางเนาะ ทางช่องเจ๊ตา มาเบิ่งแนวทางเพิ่นวิ่งรูดค่ะ 2 กับ 4 เนาะ สองตัวหกหางก็จะมี 25 26 27 45 46 47 ตัวเบิ้ล 22 44 ค่ะ สามตัวสี่หาง 245 246 247 224 เนาะ แคปหน้าจอค่ะพี่น้อง ชอบกะจัดของล็อกกิ๊กค่ะ ของล็อกกิ๊กมาแล้วค่ะ วันที่ 18 มื้อแลง 2 ทุ่มครึ่งเจอกันเนาะ สายวิ่งสายรูดก็อย่าลืม 2 กับ 4 เด้อค่ะ ตัวเน้นเพิ่น 25 27 45 47 ค่ะ แล้วก็ตัวเน้นสามตัวก็ 245 247 เนาะค่ะ จัดไปพี่น้อง จัดไป ตามต่อพิจารณาซ่อมกันเนาะ เลขล็อกจิกค่ะ ลาวพัฒนา วันศุกร์มื้อนี้วันที่ 18 เนาะ ต่อไปเป็นของใคร ของซองสุวรรณค่ะ มื้อนี้เจ๊ตาเอามาลงสี่เซียนดังเด้อค่ะ สี่เซียนเนาะ ซองสุวรรณ เพิ่นหลุดอยู่ค่ะ วันที่ 16 ที่ผ่านมาเนาะ แต่มื้อนี้เป็นมื้อใหม่เด้พี่น้อง เฮาก็ตามต่อเนาะ ตามตัว พอได้เฮได้ฮา ถ้าโชคถ้าหมานเนาะ มาดูวันที่ 18 ค่ะ 18 ของซองสุวรรณค่ะ ลาวพัฒนา ตัววิ่งรูดของเพิ่นก็จะมี 1 กับ 3 เด้อค่ะ 1 กับ 3 เนาะ สองตัวหกหาง ก็จะมี 17 18 39 37 38 39 เอ้า คือสองเทื่อล่ะพี่น้อง บ่แม่นว่า 93 บ่ โอ้ย เจ๊ตาเขียนผิด โอ้ย โอ้ย กราบขอโทษขออภัยเอฟซีเนาะค่ะ เขียนซ้ำกันเนาะ โอ้ย เจ๊ตาเจ้าก็ได้ ขอโทษขออภัยเด้อค่ะ ก็จะเป็น 93 นั่นแหละพี่น้อง ไปกลับเนาะ กลับเอา เพื่อบ่เป็นการเสียเวลา เบิ้ล 11 33 137 11 33 สามตัวสี่หางค่ะ โอ้ย เว้าไปหลายลิ้นสะพันกันบ่เจ๊ตาว่าติ โอ้ย ขอโทษเด้อค่ะ อันเว้าแนวทางของเพิ่นก็ได้ อันเขียนนี่ก็ผิด บ่เป็นหยังค่ะพี่น้อง กลับเอาเลย อันเซียนสุดท้ายแล้วเนาะ สามตัวสี่หางเนาะค่ะ 137 138 139 113 เลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นอย่างสูงเด้อค่ะ เลขบ่มีไผฮู้เนาะว่าจะเข้าจะหลุด ของชอบของมักตามกันไปค่ะ มื้อแลง 2 ทุ่มครึ่งเนาะ คลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องโชคดีเด้อค่ะ มื้อแลง ขอให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรง เดินทางไปก็ให้มีโชค กลับมาให้มีชัย เจ๊ตาก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเด้อค่ะ ผู้ที่เข้ามาติดตามมาเป็นกำลังแรงใจเนาะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ